สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของปีนะคะ เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่า 2565 ต้อนรับปีใหม่ 2566 นะคะ ขอให้สิ่งที่ไม่ดีหมดไปในปีนี้นะคะ ปี 2565 ปีหน้า ปี 2566 ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ โชคดีปีใหม่ ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายและครอบครัว มีความสุขความสำเร็จ สมหวังดังใจปรารถนา กายใจแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตลอดปีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามสนับสนุนตลอด 2 ปีที่ผ่านไปนะคะ เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วค่ะ กับช่อง YouTube ที่เราเปิดร่วมกันค่ะ สนับสนุนเป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนู เรื่องราวงานเงินความรัก เชื่อมโยงเราอ่านเชื่อมโยงดวงดาวของวันที่ 31 มกราคม ปี 2566 ปีเถาะกระต่ายนะคะ วางแผนกันค่ะ ในหัวข้อ รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ มีใจคนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละสวง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ สำหรับแรกนี้ คือสถานการณ์เดือนมกราคมของเพื่อนๆชาวธนูธาตุไฟค่ะ รวยค่ะ การเงิน เสาในเรือนเสานะคะ ในรอบ 30 ปีต่อมาหมุนมาด้วยความเข้มแข็งก้อนโตเลยค่ะ มีดาวอาทิตย์ ดาวคู่มิตรนะคะ สุภะนะ รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ายศศักดิ์ ตำแหน่งนี้ อัครฐานถ่ายดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือนการเงิน มีการเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ ด้วยสติปัญญาความรู้ที่เข้มแข็งค่ะ การได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่การเดินทางติดต่อค้าขายนำความสุขความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าการเงินรายได้มาให้มากมาย ก็มีเพิ่มเข้ามาอีก เหมือนได้ถูกหวยรางวัลที่ 1 เลยนะคะ การเงินมีใช้ไม่ขาดมือให้รางวัลกับชีวิตค่ะ การเงินได้มาจากยศศักดิ์ตำแหน่งงานทางไกลติดต่อใกล้ๆค่ะ ก็ได้รับ ความ สำเร็จนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ อาทิตย์อยู่ในเรือนเสาร์นะคะ ดาวคู่มิตรค่ะ ก็ได้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้าหานะคะ จึงแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะคะเขาไม่เปลี่ยนชาวธนูเปลี่ยนค่ะ สุภะนะคะ ได้การเงินมาจากต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ นะการเงินนี้ได้แลกเปลี่ยนเงินตราจากต่างประเทศนะคะดีมาก ได้พบการเงินก้อนโต การเงินได้มาจากการเจรจาคล่องนะคะ ก็ได้รับยกย่องให้เป็นผู้มีความเข้มแข็งทางด้านมีไหวพริบปฏิภาณนะ แคล่วคล่องนะคะมีลูกเล่นทำงาน กับคนที่แตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนานะคะก็ ปรับตัวเข้าหาอารมณ์อร่อยเข้ากับอีกฝ่าย เป็นคนทันสมัยคิดใหม่ทำใหม่ค่ะ โยกย้ายบ้านโยกย้ายงานโยกย้ายถิ่นฐานนี่ก็ฐานะตำแหน่งดีขึ้นก็ทำให้มี การเงินมั่นคงอันนี้ก็ มีหลักแหล่ง ทำมาหากินที่มั่นคงต่อยอดไปยาวๆเลยนะคะ ได้รับการสนับสนุน เตรียมพร้อมกับโอกาสเสมอนะคะไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบนะคะเมื่อเตรียมพร้อมโอกาสก็จะมาถึงชาวธนูนะก็ได้ พบกับการเงิน ที่มั่นคงแล้ว นะโอกาสนี้ก็จะได้ พบกับการเดินทางนะได้พบ การเงินมั่นคงแล้วค่ะก็จะมีเกณฑ์ได้พบกับ คนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ แตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา ชาว ธนูนะก็จะมีเกณฑ์ได้พบรัก คนต่างถิ่นค่ะ เปลี่ยนค่ะปรับตัวเข้าหาก็จะรอดนะคะ ไปพบกับคนที่ ผ่านความรักผ่านการแต่งงานมาแล้วค่ะ กัดไม่ปล่อยค่ะรอคอยมานานนะ มีพลังการหาการเงินรายได้มีการเงินใช้ไม่ขาดมือ ถ้าจะเตรียมตัวโยกย้ายเดินทาง ย้ายถิ่นฐานนี่ก็ มีพลังงานที่จะทำด้วย การได้พบกับโอกาสแล้วค่ะนะกรรมอาชีพดาวพุธ การค้าค่ะการเดินทางการ เข้าไปเกี่ยวข้องกับดาวพุธปัตตนิหุ้นส่วนคนรักคู่ครองคู่ค้านะคะ มาทับลัคนา มี คน มาหมายปองแต่ก็ต้องแน่ใจก่อนนะคะว่าเขานั้นที่ผูกพัน เหมือนครอบครัว กับชาวธนูนั้น เขา ยังโสดหรือไม่คะ นะ ก็มุ่งไปที่การงานก็มีโอกาสได้ทำธุรกิจของตนเองการเริ่มต้นนะกัมมะดาวพุธนะคะปรับตัว ดาวพุธปัตตนินะไปทับลัคนามีโอกาสได้ทำธุรกิจของตนเองด้วย ปัญญาความคิดคล่องโลดแล่นดีมาก มั่นคง นะได้ใช้ปัญญาทำมาหากินค่ะ งานต่างถิ่นต่างชาติต่างแดน ธุรกิจการงานนี้ก็รวยค่ะฐานะการเงินเศรษฐกิจดีค่ะ การเงินค่ะในรอบ30 ปีต่อมาเสาในเรือนเสาการเงินก้อนโตค่ะถ้าจะย้าย ต่อไป เดือนมีนาคมต้นเดือนเลย ก็จะได้พบกับเพื่อนการงานแวดวงสังคมการลงทุนการงานนี้ ได้ทำการบริหาร เศรษฐกิจดีแล้วค่ะ ไปพบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะที่เข้ามาหมายปองเพราะว่า เรา มีความอุดมสมบูรณ์แล้วค่ะ การเงินมีใช้ไม่ขาดมือ ขอฟ้าแม้จะคนละฟ้า ห่างไกลกันมากแต่ก็ฟ้าเดียวกัน คนไกลค่ะ ที่จะมาถูกตาต้องใจนี้ เขามุ่งมาที่การเงิน ผลประโยชน์ที่ชาว ธนูมีนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนที่รอคอยด้วยค่ะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ การตัดสินใจครั้งสำคัญตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ผ่านอุปสรรคปัญหาได้ก็เพราะอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ มีอุปสรรคปัญหาชีวิตผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะมีบุตรมาหนึ่งค่ะ ลาภผลที่เขาได้นี่ก็ อรินะคะลาภะแล้วก็อริผ่านอุปสรรคปัญหามานะคะ ปัญหานี้ก็ผ่านต่างแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อไม้แม่ไม้มี โอกาสมีเรือพ่วงมาหนึ่งลำนะคะ คนทางไกลผ่านชีวิตผ่านภาระแบกหนักเหน็ดเหนื่อยมาก็จะตัดสินใจอีกครั้งนะคะที่ จะแต่งงานใหม่อันนี้ก็ เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ ประสบการณ์ความรู้การศึกษาดีก็ได้รับการอุปถัมภ์จากสตรีแม่แม่อุปถัมภ์งานกสิกรรมงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามดีค่ะ มีความเป็นผู้นำค่ะก็ได้เริ่มต้นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วค่ะ คนสวยคนหล่อนะได้ลาภจากสตรีค่ะเป็นเพื่อน ที่ผ่านการหย่าร้างมาค่ะเพื่อนเก่าชาวธนูค่ะ มีปัญญามีความรู้ความสามารถนะ มีคู่แล้วค่ะอันนี้คือเป็นคนที่มี ความคิดไอเดียสร้างสรรค์ดาวพุธปัตตนิดาวพุธกัมมะมาทับลัคนาชาว ธนูนะคะ ต้องแน่ใจนะคะชาวธนูมีคู่ค่ะ ชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ก็ ปาฏิหาริย์จะปรากฏนะคะเขาไม่ตัดสินใจ นะ เร็วเกินไปนะยังลังเลโลเลก็ยังเป็นคนที่ยังคงมุ่งไปที่การงานนะคะ หาความมั่นคงให้กับชีวิตโชคดีหน่อย นะยังโสดค่ะทำการงานนะได้เริ่มต้นทำงานออนไลน์ เป็นสายหมู่นะคะ มูเตโลค่ะหมู่นี้มีโอกาสจะเป็นขั้นเทพแต่เพิ่งเริ่มต้นไม่นาน นะเพราะว่าเห็นชาวมังกรทำนะเจรจาคล่องทำการค้ามีการเงินแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเขาก็ปรารถนาจะเริ่มต้นทำบ้างนะคะ ดาวพุธ ปัตตนิคนรักคู่ครองดาวพุธกรรมอาชีพคราวนี้ก็ได้ค้นพบตัวตนของตนเองมีญาณสัมผัสได้ลาภจากสิ่งลี้ลับเร้นลับแบบ ก็ยังศึกษาใฝ่รู้ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวายค่ะได้ลาภมีดาวเกียรติอยู่ในเรือนลาภะนะคะวันนี้อยู่ใน แวดวงสังคมทำงานปิดทองหลังพระเก็บตัวเพื่อค้นคว้าตัวตนของตนเองได้ลงทุนทำการสิ่งใหม่ๆค่ะ โครงการนี้เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ ปลีกตัวค่ะ อยู่กับจินตนาการไอเดียสร้างฝันจะเป็นจริงค่ะ อันนี้ก็มีญาณสัมผัสดีได้ลาภจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะญาณสัมผัสบอกเขาให้รู้ว่าใครที่ฝันเอาไว้ จะไล่ล่าทำให้เป็นจริงตอนนี้มุ่งไปที่ลาภผลการงานค่ะ ที่ คิดเอาไว้ไว้ฝันเอาไว้แล้วคือชาวธนูค่ะ ล้มลุกคลุกคลานนะคนที่จะฉุดให้เขาที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะเป็นผู้มีประสบการณ์ แตกฉานในงานเฉพาะด้าน จะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยขยันคนที่จะ ทำให้เขาลุกขึ้นมาได้ก็คือตัวเขาก่อนเลยมีความหวังมีกำลังใจค่ะ การงานอาชีพค่ะ ก็ต้อง มีพลัง สติปัญญาความรู้ความสามารถ เมื่อ ลุกขึ้นมาได้ก็จะมีการเงินเก็บออม นะมีเก็บออมในบัญชีนะจากที่รวยแล้วนะ ด้วยสติปัญญาความรู้มีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือเขาก็มีโอกาสได้มีการงานพิเศษเข้ามานะคะ มีญาณสัมผัสดีได้ลาภจากญาณสัมผัสอยู่ในแวดวงสังคม ดาวมฤตยูลี้ลับเล่นลับนะเล็งไปที่ ลาภผลที่เขาลงมือทำการลงทุน ด้วยการปลีกตัว ค้นพบตัวตนของตนเองนะก็จะได้ มี ชัยชนะจากการแข่งขันล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ได้ นะห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันรักทางไกลรักออนไลน์รักในฝันนะคะ ขอฟ้าทิ้งโค้งมาคลุมครอบอาแขนรายรอบโอบโลกไว้ภายใน นะวันเวลา มาบอกให้ได้รู้นะคะว่าตนเอง ค้นพบตนเองได้เมื่อปลีกตัว ห่างจากความวุ่นวายนะคะ ฝันจะเป็นจริงต้องขยันนะคะ ผ่านความผิดหวังในเรื่องความรักมา ลุกขึ้นใหม่ค่ะ ด้วยกำลังใจ การเงินคราวนี้ก็ ต้องเข้มแข็ง ต่อไปค่ะ แนวโน้มค่ะ เป็นคนที่มีการงานมั่นคงแล้วฐานะตำแหน่งนี้ก็มีญาณสัมผัสดีก็ได้เป็นท่านพี่ด้วยนะคะได้ทำงานการค้าจากงานอยู่เบื้องหลังงานออนไลน์งานต่างประเทศนะยกย่องให้เป็น อังคารครูท่านทักนะคะอังคารราชาโชคทุกโชคโชคเฉลาได้ผ่านพ้นการงานมาทำสองงานค่ะอังคารราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง อยู่ในแวดวงการงานที่ เป็นนักการเมืองนักปกครองได้ทำงานกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะการงานนี้ก็ได้รับความสำเร็จนะคะงานทางไกลได้รับยกย่องให้ได้บริหารการงานนี้ ยกย้ายบ้านยกย้ายงานยกย้ายคู่ตำแหน่งหน้าที่เขานี้มีการเงินดีมากอยู่ในแวดวง สังคมที่วัตถุนิยมสิ่งของอยากได้ปรารถนาสิ่งใดนี้ก็ เกิดความมั่นคงแล้วงานออนไลน์งานต่างถิ่นนี่มีเกณฑ์ก็จะได้โยกย้ายเดินทางไปใช้ชีวิตณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะมีความ เข้มแข็งนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้พบคู่ เป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนนะคะ อังคารครูท่านทักอยู่ในเรือนอรินะคะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ผ่านอริอุปสรรคปัญหามานะตนเองก็ได้พบกับคนทางไกลนะ ปรับตัวเข้าหานะคะก็จะรอดแต่เช่งค่ะ ถ้าปรารถนานะจะมีคู่เตรียมพร้อมกับโอกาสมาถึงนะคะ เขาไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนนี่ชาวธนูเปลี่ยนไปแล้วค่ะมีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะเติบโตเป็นผู้ใหญ่บริหารการงาน มีความเป็นนักปกครองมีความเป็นพ่อเป็นแม่มาเจอกันนะคะ ผ่านวันเวลามาอันนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม การเงินในรอบ30ปีต่อมาเสาในเรือนเสาพบกับดาวอาทิตย์ดาวคู่มิตรกันนะคะ มีการเงิน ไม่เบียดเบียนกันค่ะต่างฝ่ายนี้ก็ การเงินมั่นคงแล้วพบกับโอกาสแล้วที่จะได้เดินทาง มาพบเจอกัน นะอดีตก็เป็นบทเรียนให้ได้ร่วงรู้นะคะการเงินต้องมั่นคงค่ะ นะเพราะว่าการที่จะ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงชีวิต การเงินก็สำคัญนะคะ ท่านชาวธนู กงล้อกงเกวียนเริ่มหมุนเวียนไปนะได้พบกับคู่พรหมลิขิตแล้วค่ะ ในรอบ30ปีต่อมา Wheel of Fortune กงล้ออยู่ในกำมือของชาวธนูการเงินมั่นคงในรอบ30ปีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อมแล้วไม่ประมาทกับชีวิตแล้วสิ่งที่แลกเปลี่ยนมาก็ด้วยการที่ตนเอง มีความเข้มแข็งนะ สร้างบุญบารมีที่เข้มแข็งแล้วการเงินก็มั่นคงแล้ว หมุนกงล้อไปนะสุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีจะได้นะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย บ้านโยกย้ายงาน มีโอกาสได้คู่ พรหมลิขิตนะคะคนรักเก่ามีโอกาสหมุนเวียนมา คู่อดีตชาติแต่ปางก่อนจะได้กลับมาพบกัน กงล้ออยู่ที่มือชาวธนูที่จะหมุนไปค่ะ การเวลามาบอกให้รู้แล้วค่ะ การเงินมั่นคงรถหลักทรัพย์ที่ดินพร้อม และก็ยังคงเป็นคนที่เคยพบหน้ากันแล้วรู้สึกว่าเป็นคู่ครองกันมาก่อน ขอฟ้าเหนืออาณาใดกัน ใจรักจะดันยากกว่านกโบยบิน รักข้ามแผ่นน้ำนะถ้าเป็นคนที่ใช่ไกลแค่ไหนชาติไหนก็ต้องมาเจอกันค่ะ เตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงค่ะเช่นคิดใหม่ทำใหม่นะคะ มีเกณฑ์ได้พบกับความ สำเร็จนะคะเงินก้อนโตแล้ว ฐานะตำแหน่งเศรษฐกิจยศศักดิ์ตำแหน่งมั่นคงแล้ว นะหมุนเอา สิ่งที่มีค่ามานะคะของขวัญของรางวัลให้กับชีวิตนะได้พบกับ คนที่ใช่ค่ะมาตามวันเวลาค่ะ Guidance ค่ะมีแสงสว่างนำทางแล้วค่ะอันนี้เขาค้นพบตัวตนของตนเองเจอแล้วค่ะ ได้ลาภ มีญาณสัมผัส เพื่อนค่ะห่างไกลแต่ใจไม่ห่างกัน ยินดีรับใช้ คนอื่นค่ะ Charity ใจบุญสุนทานค่ะได้พบกับ คู่ที่จะมาเกื้อกูลกัน คู่บุญค่ะบารมี Transient นะคะ Temperance ค่ะ ปรับตัวเปลี่ยนแปลงแม้แตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา Generation Gap นะคะเมื่อเราปรับตัว นะทัศนคติทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่ทัศนคติเมื่อเราปรับตัวเข้าหาได้แม้แตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนาเมื่อเรา เปลี่ยน ปรับตัวเข้าหาเราก็จะ ได้พบกับคนที่ใช่ กลมเกลียวปรองดองอารมณ์อร่อยนะคะ คนทันสมัยมาเจอกันค่ะ มีเกณฑ์โยกย้ายบ้าน โยกย้ายคู่โยกย้ายงานโยกย้ายถิ่นฐานเมื่อการเงิน รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินฐานะเศรษฐกิจมั่นคงแล้วค่ะ ขอฟ้าทิ้งของมาคุ้มครอบโชคดีนะคะอาแขนรายรอบอบโลกไว้ภายใน